สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบแปด ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบสอง เมษายน เริ่มกันที่ชาลเก้เปิดบ้านเอาชนะทางเอาส์บวกไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของซัวเซอร์ด้าในนาทีที่ สี่ นะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่ง เอฟ ซี โคโลนแพ้ให้กับไมล์ไป สองสาม ครับ เกมนี้ทีมเยือนไมล์ได้ สาม ประตูจากชองพอลบูเทียสในนาทีที่ สิบเอ็ดคาริมโอนิซิวูในนาทีที่ หกสิบห้า แล้วก็ปิดท้ายด้วยเลอันโดบาเลโลนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง ครับ ส่วนเจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากอันเดรสดูด้านยิงจุดโทษเข้าไปนาทีที่ สิบสาม แล้วก็เอลเยสเชคลีในนาทีที่ หกสิบเอ็ด นะฮะ ก็เป็นสามแต้มของทีมเยือนไป นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้ง สี่ ทีมในตอนนี้ฮะ เอาส์บวกอยู่ที่ สิบเอ็ด เหมือนเดิมครับ แต้มอยู่ที่ สามสิบสอง คะแนน ส่วนทางไมล์ฮะก็ตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ สิบสี่ ครับ หนีโซนตกชั้นขึ้นมาได้เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบแปด คะแนน เอฟ ซี โคโลนยังอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ครับ รองบ๊วยมี ยี่สิบสาม คะแนน แล้วก็ชาลเก้ยังอยู่อันดับบ๊วยครับ แม้ว่าจะชนะได้เก็บเพิ่มเป็น สิบสาม คะแนน แต่ก็ต้องบอกว่าโอกาสตกชั้นยังค่อนข้างสูงอยู่ดี ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเลวันดอฟสกี้ที่ยิงไป สามสิบห้า ประตู และโปรแกรมนัดที่ ยี่สิบแปด ยังเหลืออีกนะฮะ เช้าวันอังคารที่ สิบสาม เมษายน ก็จะมีฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซน และเดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ ยี่สิบเก้า คืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน ก็จะมีไลป์ซิกเปิดบ้านเจอกับฮอฟเฟนไฮม์ วันเสาร์ดึกๆนะฮะ ก็จะมีเอาส์บวกเจอกับบีเลเฟล โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเจอแฟรงก์เฟิร์ต ไฟรบวกเปิดบ้านเจอชาลเก้ อูนิโอนพบสตุตการ์ด โวบวกเล่นในบ้านเจอกับบาเยิร์น แล้วก็ไบเออร์จะเจอกับ เอฟ ซี โคโลน ส่วนอาทิตย์ที่ สิบแปด เมษายนมีดอร์ทมุนด์เจอเบรเมน แล้วก็ไมน์พบกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลิน